คุณหมอขอแนะ
เมื่อผู้หญิงเข้าสู่ภาวะหมดประจำเดือนควรเลือกรับประทานอาหารแบบไหน วันนี้คุณหมอขอแนะมีคำตอบครับ ผู้หญิงเมื่ออายุเลยวัย 40 ปีขึ้นไป การทำงานของรังไข่จะชะลอลง บางคนจะมีประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือบางคนอาจจะมาถี่ในช่วงแรกแล้วค่อยๆห่างไปเรื่อยๆจนหมดในที่สุด ซึ่งมักจะเกิดในช่วงอายุ 47 ปีถึง 50 ปีครับ การขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการสลายกระดูกมากขึ้น ประกอบกับการสร้างกระดูกที่ลดลง ส่งผลให้ผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนมีความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกบาง เป็นโรคกระดูกพรุนและกระดูกหักได้มากกว่าวัยหนุ่มสาวครับฉะนั้นควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทุกหมู่ โดยเน้นแคลเซียมซึ่งมีอยู่มากในอาหารจำพวกถั่ว งา ผักใบเขียว ปลาเล็กปลาน้อยและนม ซึ่งผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนหรืออายุมากกว่า 50 ปี จะต้องบริโภคแคลเซียมให้ได้ประมาณ 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้นควรดื่มนมเป็นประจำ ที่สำคัญควรดื่มนมสดรสจืด เพราะมีน้ำตาลน้อยครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับแคลเซียมที่เพียงพอ ลดโอกาสการเกิดโรคกระดูกพรุน แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็งดสูบบุหรี่นะครับหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่รายการคุณหมอขอแนะ ทาง YouTube ช่อง Dutch Mill Channel และติดตามคุณหมอขอแนะได้ใหม่ทางช่อง 7HD ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก ดัชมิลล์